ไป นี่เดี๋ยวไปดูผลงานต่อ
อันนี้ ไม่ใช่ติดแล้วบ่
ล
ไม่หลับ
องมือ
นี่ไงนี่หลังนี้ นี่เชือกมัน นี่ดึงอยู่นะมันดึง
ได้การตัวนี้ เป็นขยับแล้วนี่
อยู่ไหม ไม่อยู่ ปลาตัวเล็ก
ก็เมื่อกี้มัน
มันตัวเล็กมันดึง
เหมือนมันดึงอยู่นะ
ใช่
เห็นเอ็นมันขยับอ่ะ
มันตัวเล็ก
เนี่ยเหยื่อมัน
เนื้อหมู
เนื้อหมู ใส่คนอด้วยไหมอันนี้
อันนี้ผสมถ้าอย่างดีก็ปรุงไข่
ต้องปรุงไหมปรุงด้วย อ๋อให้นุ่มเนาะ
ใส่ไข่ ให้มันนุ่ม
อยากก็ร้านหมูกระทะ
อันนี้คือมีสีขาว
ครับก็ลกนิดนึงฮะ อยากได้ของดีต้องบุกบ่าฝ่าดงนิดนึง
อันนี้ก็ดึง อันนี้ดึงอยู่
ไม่ใช่เหยียบ
อ๋อ ไม่มันตึงอยู่ นี่
ได้ไหมนี่
โอ้ หลุดอีกแล้ว
เอาหลุดเหรอ
แต่นี่มันตัวเล็ก แต่มันกินมันจะพันกันเละๆอย่างเงี้ย มันจะหมุนไง พันกันไปทั่วเลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนมันจะหมดกลิ่นคาว
ตัวใหญ่
เล็บแม่งโคตรไม่น่าดูเลย ให้ผมมันนิดนึงดำกลืนอ่ะ จะได้ไปเกี่ยวไส้มัน
เดี๋ยวไปแต่งคลิปเองเอาเล็บสีน้ำเงินเนาะ
โอเค
โอเค ไม่ยากหรอก
ตัวนี้มีตัวนี่มันดึงมาทางนี้ ตัวนี้มีตัว แล้วมีตัวสองหลัง
เป็นไงนะเซียนท็อปสามารถรู้ได้เลยครับว่าตรงไหนมีตัว
อันนี้ยาว
ถ้าเราพลาดจากปลาไหลเราก็จะไม่มีพวกหัวปีอะไรพวกนี้ครับเราก็สามารถตามพริกได้อยู่ ไม่แห้วแน่นอนครับ
ตัวนี้ดึง
เห็นไหม
นะดึง
นี่มีลุ้นครับนี่เอ็นตึง
หลังนี้มีดึง อ๋อนั่น นี่หมด
โอ้ หมดครับ <laughs>
ปกติไม่น่าหมดอย่างนี้นะ
สงสัยจะโดนกุ้ง
ใส่โด
กุ้งแม่น้ำป่ะ
นกุ้ง
ใช่
ของล็อบเตอร์
จะโดนล็อบสเตอร์กิน
เราทำไมไม่ดักล็อบสเตอร์ไปได้ล่ะ
นี่ก็ยัง ไม่แกะเลย
ยัง สภาพหมายมันน่าจะเยอะอยู่เนาะ
น้ำมันลดไง
โอ้
โอ้โห นี่ตัวนี้กินเชี่ยเลย
เฮ้ย
จะอยู่ไหมเนี่ย มันจะอยู่ไหม
อันนี้ตึงครับตึงตึงตึง ได้ลุ้นแล้วครับอันนี้
อยู่
อยู่ครับอยู่ครับ
นี่หางมัน เห็นไหมนี่
นี่ครับหางมัน
นี่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
นี่นี่นี่
เออนี่ครับนี่หางมัน
นี่หาง ตัวไปทางนู้น
โอเค ได้ลุ้นอยู่ครับตอนนี้
เดี๋ยวต้องไล่ทางนี้
ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่ โอเคนะครับ
ต้องมาทางนี้ กลืน จะตัด
นับหนึ่ง
เด้อ
ตัดครับกลืน
ใส่ถุง
นับหนึ่ง
หนึ่งแต้ม ตอนนี้เก็บ
หนึ่งตัว3 กิโล
หมายรับ100 โลยังไม่ถึง100 โลเลย
อันนี้ก็ ทำการซ่อมครับซ่อมแซมหน่อย เอาอันใหม่
เหมือนเดิม
ใส่ที่เดิมครับ
โอเคเรียกมัน
เนี่ยบอลนี่ครับนี่ แต่ก่อนเขาเล่นกันหลักหมื่นนะครับนี่
แม่ไปช่อน
บอลด่างครับแต่มันตากแดดเยอะไม่ค่อยด่างละ
อันนี้มันไปหมดแล้วป่ะ อันนี้หาย อันนี้
อันนี้ได้ไปแล้วอ่ะ
ยัง
ยัง
เพิ่งมาใส่นี่ไงตึงอยู่
เอาเหรอ อันนี้
มีลุ้น
อันนี้ได้ลุ้นครับได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น
มีตัว อยู่ ดึงแรงด้วย
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับแรงด้วยครับ
ยบ
ขอให้เป็นปลาไหลเด้อครับอย่าเป็นงูเด้อ
โอ้โหยาก ยากได้ปัญหา มาแล้ว
อยู่ไหมนี่
แต้มที่สอง แต่แต้มนี้ได้ตัด
แต้มสองรอบสองครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
ตัวนี้ไซส์สวยอยู่
แต่นับหมด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอา
แม่งก็โห
แต้มที่สองครับ
เห็นไหม
สุดยอด คือเก่าครับหมูหมักไข่
ถ้าใส่รสดีด้วย
หมักนานป่ะนี่ หมักนานไหม
ใส่แป้งหมักทิ้งไว้สักชั่วโมงนึง
โซดา
ใส่เบกกิ้งโซดาไหม
ใส่โซดานิดนึง
โอ้ย
แล้วก็น้ำสิง ต้องสิงเท่านั้น
ปลาไหลยุโรปนี่หว่านี่
ค้างไว้ด้วย ดังนี้ อันนี้ใส่ไหม
ไหน
โอ้ตึงอันนี้ก็ตึง
เฮ้ย ได้ดูนี่แล้วครับโอ้โห
โอเค
นี่ได้รู้นี่แล้ว
ใส่เขารู้มาทางนี้ ไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ โอ้มาอยู่
ว้า
เฮ้ยหลุด
โอ้ดูครับแต้มนี้
โอ้ แต่ว่ามันคายอ่ะโอ้มันกินแค่ตรงนี้
อ๋อมันดูดไว้เฉยๆ
ดูดไว้
มาใหม่เด้ออีลา
เบ็ดมันยังไม่เกี่ยว ไม่เป็นไร
อืมเสียดาย
ครับ
ดูเพื่อความบันเทิงนะ อย่าไปซีเรียส นี่คืออะไร อันนี้ก็ตึง นู่นตัวมันเห็นไหมเห็นไหม
อุ้ยเห็นตัวเลย
เดี๋ยวมันโดนเบ็ดไหมล่ะ
โดนแหละ
มันอาจจะยังไม่โดน
ลองเช็ค
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ผ่านท็อปเช็คหน่อย
ยังอยู่ยังอยู่นั่นไง
อาจจะยังไม่โดน
กลับเลยครับจังหวะนี้ครับ
ไม่ถึง กลับสั้นไป
ดึงเบ็ดดึงเบ็ดดู
มันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะเห็นไหม
อ๋อมาคู่กันเลยเหรอ
ใช่นี่ตัวนี้ได้
อ๋อคนละตัวด้วยครับใช่จริงๆด้วยเมื่อกี้ตัวน่าจะเขื่องกว่านี้อยู่เนาะ
เอา
นี่นี่อยู่นี่นี่ครับนี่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 
เดี๋ยวนี่เห็นแล้ว ไม่มันมีสองตัว
บวกเดือง
ปลดยาก
ตัดไหม
ไม่ตัดอะ เสียดายตัวเมื่อกี้ เนี่ยปลามาอยู่นี่หมดเลยอะ
เอออันนี้กินถี่อยู่นะ
มีสองตัว
ว่าตะกี้ตัวเครื่องหัวนะหัวใหญ่
ปกติมันทำอย่างนี้แหละ มันจะกินอย่างเงี้ยถ้าไม่
กี้หัวใหญ่
ลกเกินฟันไม่ถูก เดี๋ยวมันก็มา ถ้าฟันไม่ถูก
อ๋อนี่มีดคือแผนสองเนาะครับนี่
ใช่แผนสอง ปกตินี่คอขาดไปแล้ว
อันนี้ไม่ปกติเนาะ
ใช่
หลายเป๊กวะ
หลายเป๊ก
หลายเป๊ก
ให้ดูก่อนใช้แว่นโอเค มั่นใจในระดับหนึ่ง
มาเด้อที่เดิมเด้อ
เด้ออีลา
ไปทางนี้ใช่ไหม
ไปต่อครับ
อันนี้ปลากระดี
ปกติกินนะครับ
ปลาสลิดกระดีสลิด
เฮ้ย
อันนี้ก็ตึง
อันนี้ก็ดีก็ดีเอาตึงเหรอ
นี่ไง
ไหนยังไม่เห็นเชือกเลย อ๋อนี่ครับ
ดึงมาทางนี้ หมด
โอ้ย
หลอกกินหมูเรา
ฟาวครับพี่น้อง
ตอนนี้เปล่า
คุณหลอกดาว
ตัวนี้มีฟองนะ
ประกัดหรือเปล่า
ตึงเปี้ยไหมนี่เชือกมันอยู่นี่ เห็นไหม
เอาได้ลุ้นอีกแล้วครับพี่น้อง
นี่ ไปดูทางนู้น
ไปทางไหนไปทางไหนไป
อาจจะมีหาง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันไม่สู้เท่าไหร่
เอาอีกแล้ว
ทำไมฟองมันเยอะจัง
ประกัดหรือเปล่า
ใช่หลุดหรอ มันไม่ดึงเลย
ระวังระวังเบ็ดเกี่ยว
โอ้นี่อยู่ ครับ
ใหญ่ไหม
ตัว
อยู่นะครับอยู่
นี้ใหญ่
ตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้
มันจะไม่ใหญ่
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
แต่ก็ใหญ่ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ โอ้โห
อ้าวเด็ด
สวย
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ว่าอยู่มันไม่ดิ้นเลย
มาอยู่นี่จริงๆปลา
อันนี้น่าจะใหญ่สุดเนาะ
เมื่อกี้ทางนี้ไหม เอามาทางนี้
รอบแรกได้ไปกี่ตัวนะเรา
หกหรือเปล่า
ตัวหกตัว
6 ตัวนะ โอเคอยู่ครับพอได้ มีกำลังใจเดินรอบหน้าอยู่ อ้อยทันแก่ยังเนาะ
ยากใช่ปะ
<laughs> ย่าละ
ใช่
<laughs>
หยับอันแรง
รอบสองครับผลประกอบการ ได้ตัว
สี่ตัวหรือเปล่า
ได้4 ตัว ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะ ไป เราไปทำเมนูกันดีกว่า ไป ผลประกอบการ ได้ตัวอยู่ครับนี่รวมของเก่า
ในการ
นี่ครับ
โอ้ได้หลายอยู่นี่ หลายอยู่
ผัดเผ็ดเนาะผัดเผ็ดผัดเผ็ด
มันขึ้นไปขอนกันอยู่พุ่นดิ
ผัดเผ็ดผัดเผ็ด
จวบดิรออะไรอ่ะ
ไม่เอาก่อน
มันหลายเที่ย คิดเที่ยอะไร
หลังจากหน่อยหนึ่ง
เอาว่าบุส่งอยู่เฮ็ดเลยเลย พอพี่ใส่เดือนนี้มันจะใส่กลับกระบวน
เดี๋ยวส่งให้มือเชฟอีกทีหนึ่งครับเรียบร้อยแล้วล้างสะอาด พร้อมผัดแล้ว
ทีเฮ็ดประท่านที่มัน
ต้องพาดครับ
สีมันออก
พร้อมผัดครับผม
ปลาท่องอ่ะปลาท่องเคยไม่ออก
ยุ่งหรือแม่งอย่างวะ
แมงกีซอน
ยุ่งเลยนี่ยุ่ง
เอาเนี่ย
ยุงแล้ว
อ๋อ
มีที่จะบ่ายให้น้ำคมเนี่ย
อันนี้ที่ขาย
ตำที่ละทายอยู่นั่นแหละ
เอาไปเหยียบอย่าง
เป็นช่างภาพเนาะจะมาตำพริก
เอาไป
<laughs> ได้ไงเนี่ย ใส่ไปพี่น้อง
ดับไฟได้บ่ดับไฟได้บ่ ดับไฟเอ้า
เอาไหมพี่
กึบหนึ่งกึบหนึ่ง ให้ตาตะกึบหนึ่ง
โอ้โหคืออยู่ เขียนทุ่มแดงหมดเหรอ
เฮ้ยมันต้องครบตลอด
เข้ามืออาชีพอ่ะ
แต่ว่าสีที่โคกน้ำสักหน่อยว่า
เออสีที่พกเนาะ พอได้หัก
เอาแล้วเนาะ
แกปิวไงในไอเนี่ย ใน Facebook อ่ะ
ชีวะ
ช่องเราปิวแล้ว มันเป็น
เอาทำไมอ่ะ
อะไรเรื่องละเอียดอ่อนระหว่าง
ประเทศเหรอ
ประเทศ แบบว่า
โอ
เหรอ
ให้เผาเด็ก้น้อยอะไรเด็กน้อยนี่นะ
เออแมน
30,000 กว่าเลยนะ
ใช่แต่ว่า Facebook แกยังใช้ได้อยู่
เด็ก
แซ่บพี่น้อง แซ่บอีกแล้ว ใส่เข้าไปครับพี่น้อง
บ่ตายตัวนี้
ว้าย
เดี๋ยวต้นปีนี้เขาไปทางโซทางหนูลูกดีกว่า
เออ
ทางมันสวนกันดีกว่า
แล้วไอ้ มันเอาเนี่ยให้
ต้องไปแต่ต้นปีทางขึ้น
ง่ายคือ ถ้าผมไปกันลุยกันนะ
แม่นครับแต่ถ้าไปลาๆที่เขาจังไปจังปีนี้บ่
ที่ไหน
ถ้าไปครับ
ได้กินดอก
ถ้าไปที่หลังเขาเป็นแบบ
อยู่ไหน
หมอน้ำมันแห้งโพดอยู่มันแห้งโพด
นี่ทางโคกสูง
เหรอ
ขนาดไปที่หลังเขายังได้อยู่
ไปรอบใดก็ได้รอบนั้น
ได้ตลอดได้ทุกรอบ
ได้ทีละตัวสองตัวได้ตัวน้อย
เจ็บพุงนะ
หนังขี้เหร่ก็
ตามไหม
หนังขี้เหร่ก็
ข้าวเดียว
พี่ไปมาอยู่หันเลย
เอามากอมาใส่เลยน้องมา
ผมได้ทีละตัว นี่ไหม
วันที่พี่ไปพี่ก็ได้มาอยู่
เออเอาเป็นเกลือไปนอกวะเมื่อกี้ นี่
ลอง
ลายเกลือ ที่แรกว่าจะเอาเกลือ
เตาถ่านครับชีวิตบ้านนอกลูกทุ่ง
บรรยากาศ
เอ๊ะมันนั่นพันเมื่อกี้โต
เสียดายนี่ของแค่นี้บ่อยากไม่ตัวหรอก น้ำมันลด น้ำมันแห้งหลาย ต้องไปใช้ข้างหมดละไม่
ทีมงานครับทีมงาน
ไปบอกข้อขามอ่ะ
พี่จ่า
กิน หลังติดหลัง
ข้ามขึ้นไปพุ่น
สองตัวก็มีกินตัวนึงอีกตัวนึงไม่มากเฝ้านอนเฝ้า
มันขึ้นไปพุ่นเบิดแล้วเนาะ
ปั้นบ่ท่านเออไปเป็นแบบ มีน้ำเนาะ อยู่ในกะทิทำวัวอยู่น้ำปลาน้อยแล้วก็หู้ น้ำหู้ แต่มันซีทุ่มหาทุ่ม
แต่เขาขึ้นมารอบแรกก็2 ทุ่ม
มัน4 ทุ่มก็ทุ่มละหน่อย
3 ทุ่ม
บ่
อี ฮะ อี มันเดือดกว่านั้นมันเดือด โอ้เขามากับทุ่มหนึ่งเนาะ
แม่นยามรอบแรกก็2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
ครบเครื่องครบเครื่องพี่น้อง
น้ำเลยพี่เทน้ำใส่กระติกเอา
นั่นแหละ
หวัดเยอะอยู่
นี่ ไปตัวทันไง
ใส่แล้วใส่หลาย
พวกประตูหาเว้ยเสียวันแล้วแวะไปด้วยเหรอ
อันนี้ชูรสเหรอเนี่ย ใส่หลายใส่หลายครับ
กินผู้เดียวเลย
โอ้กลิ่นมาแล้วครับ
อือหือเต็มเครื่อง
อ่าฮะ
อยากได้น้ำแข็งอ่ะ
เติบหงายหลัง เตะจมูก คนอีก
อืม
<laughs> ถือกิ่งเลยมือกล้อง
ขอบคุณไหมล่ะ
ไงตามันกินเพี้ยว
ตาเที่ยว ป้าดิบคือถ่ายตัวใหญ่
เอาพอคว้าเอาเหล่าใส่เลยทีนี้
โอ้บ่ใช่บ่ใช่
มาใส่เลย
เออใส่ซะพ่อครัวน่ะใส่ซะเออ
พอควรใส่
บ่ใส่นี่
ไม่ใส่ปากก็
ไม่พอควรจะใส่ไง
ถ้าตะกี้ใส่ปากเจ้าของบ๊บเลยฮาเลยนะ
จานที่แม่หลัง
หวานเจี๊ยบ่
แซ บ
เดี๋ยวเจอสูตรเย็นน้ำแข็งเกาะตลอด
นี่นะครับทีมงาน เรา
ผมบ่มีนั่นเลยมีพอได้โตสองตัวสามตัวอยู่ ไปพุ่นขึ้นไปพุ่นใต้บ่ถึงเลย
นี่ครับผม มัน
ไม่แห้งโดนคนเนาะ
ที่จะเจาะมือหรือมัน ต้นกล้วยเลย
ว่านี่แมงไงผมว่ามันเป็นตานี่บ่มี
มันมีบ่นี่ว่ามันเป็นแบบนี้
เออพวกปลาถูกมันเต็มเลย แต่เหมือนเห็นว่ามือมามือแรกผมใส่อยู่หันสี่ลังหาลังฮะ ไม่รู้วะ เมื่อใส่ประมาณหาหกลัง
ครบเครื่องแน่นอนครับ
ถือปลาไหลหน่อยตัวเดียว
ปานภัตตาคารพี่น้อง
มือนี่มาทีแรกเลย
มันนี่ไปใส่
ผมก็เลยเอามันเหลืออยู่ในตู้ซะนี่ผมเลยบ่ไปซื้อเพิ่มไหม
พี่กับพี่จะจุดเก้าเนี่ยมันจะผมจะเติมหอม
สุเทียเอาสุเทียเราก็ติดมาน้ำตลอดด้วยพริกยังไง
ไปทางไหน
มาเลยกับเบิ้งเบิ้งไว้เบิ้งไว้
นี่
แซ่บ ไม่ข้างผมเนาะ
คือบ่ใหญ่ขึ้นไปจ้ะ
เดี๋ยวง่ายขึ้นไป
ก็รอบ
รอบนี้
บอกรอบผมไม่ได้มั่นใจไงไปเห็นแล้วไงว่ามันเป็นไงเลยอยากได้
ใส่ละลายครับพี่น้อง
เดี๋ยวมองที่เขาที่ว่ามันมีน้ำ
ขโมยเข้ามาไปก็พอ
ใช่ขโมย
เห็นเลย
นี่เอาไปอีกนะสามลัง
ทุ่งนาแถวนี้นะ
ปูมาแล้ว ว้าว โอ้ฝีมืออยู่เชฟอ่ะ
ขึ้นโต๊ะครับเดี๋ยวเราทานได้
ในการ ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานครับ
โอ้ยสุดยอดว่ะ
ได้นี่
ส้มตำอีกแล้วนี่
มันจวดจ้าด
เนี่ยรสดีใช่ป่ะเนี่ยรสดี
หมอ
รสดีเนี่ย
หนักมะเขือเทศนิดนึงฮะช่วงนี้ดูแลสุขภาพนิดนึง
ดูแลสุขภาพดูแลผิวนิดนึง
ซอฟเฟลไหม
เอาหน่อยนึงก็ดี
<laughs> ไม่ต้องเนาะ
นี่น้ำ ล้างกระทะด้วย
นี่ก็มีสองเมนูสองเมนู
ปกติต้องมีต้มนะนี่
เดี๋ยวเราไปเอามาใหม่ไง
อ๋อรอบหลังรอบหลัง
เราหลัง เสียดายตัวนั้นเนาะหัวโผล่มาแล้ว ฟันพลาดโดนไปสองโบกพลาดเลย
เขียนนอนอยู่ตรงหน้าเลย
<laughs> สับจังแรงเลย
จะเรือ
ขาดเลยล่ะ
ตัดครึ่งเลย
ย่า
ยา ปูน ยาปูนเลย
ยากขาด นี่สับนิ้วตัวเองก็บุญนะ
มา
พี่เอ็นสามอัน
ซอฟเฟลเดี๋ยวค่อยฉีดลงทีหลัง
สี่ เจอกันนะ
จะสี่อันเลย
อือหื
หาแหน่
อ
นี่ดีนะเหลืออยู่
เชฟท็อปครับ
ระดับเชฟแล้วเราไม่ต้องชิม
นี่สอง โอเค
แซ่บแน่นอน
เชฟจ่าท็อปกระทะเหล็ก
จะทำใหม่
ว้ายขึ้นโต๊ะอีกหนึ่งเมนูครับผม
กระ ทะ เต็มเครื่อง
เต็มเครื่องเต็มคาราเบ
อย่างใหญ่ไข่เต็มท้อง
ล
เอาเด้อใครกินข้าว
มามาเข้ามามัน
ให้ผมสูดไปวะ ตอนนั้นกินกับสารโรดไม่ไหว
เป็นนี่พี่ผมนี่เป็นโรคกระเพาะอยู่ตอนนี้
ต้องข้าวรอสักหน่อยนะ
โคตรทรมานเลยบอกเลย อือหือ
ไหนอันนี้เค็ม
ไปไหน
ฮ้อน
<laughs> เสียดายรสดีจิ๊บเป่งเลย
อือหือ
ไม่บอกอร่อยสักหน่อยวะ
เปลี่ยนไปพะนะ
ฮ้อนคือเกา เป็นไหน
ฮ้อน ได้มาอยู่มา มาถูกทางมาถูกทาง
อันนี้เรานายพรานทั้งนั้นเลยครับ ผู้ไปเอามาจากหนองน้ำ เป็นไหน
บดตอนนั้น บ่แม่นน้องเมียเบื่อนกินนะเว้ยเหมือน
เอาไหนอ่ะ
เบิร์นดอกเมียเบิร์นกินเด้อ
หวานบ่เนื้ออะไร
สาม สาม อือหือหวานเจี๊ยบ
เมื่อกี้กินมะเขือดิ
ใช่
<laughs> เป็นไง
เป็นตาสามหลอดนี่เปิดได้เปิดขึ้นบ่เป็นตาเปิดได้
ละลายในปาก
คืน
สุด
เปิดขึ้นบ่พี่
นี่สามขีดอยู่
ยอดนี่แหละครับ
เป็นนอนหน้าเนาะ
เน็ตที่ห้องไป ฝึกไว้พี่ หมดท้องมือคุณ ว้า น่ะ นี่ บ้านหัวหน้าบ่เอามาให้ นี่หมด
แน่เนาะ
มันยังเหลือเลยดู ล่าหนู
เดี๋ยวมาล่าหนูอีกไหม
โอ้อยากพาไปหยอดเขายิงนี่
นี่เดี๋ยวปลาเดี๋ยวเราทำนาก่อน
สรุปทั้งปี
ทั้งปี ทั้งปีพี่ไม่นี่
นี่ได้เข้าบ้านอะไร
ด้วยทั้งปีทั้งวัน
มาทุกอาทิตย์อะผม
มา
นี่หนูมากเดี๋ยว ตะกี้บน
เดี๋ยวก็ปลาหนู
ถ้าอยู่บ้านนี่บนนอนบ้านนี่
นี่ ลองมีขึ้นตอน
อีหลีนอนแต่ท้องนาเลย
ลองมีขึ้นตอนนกออกมาตอมึงนู่นเห็น
ซื้อผักในตอนไหน
อ่ะ ส่วนแก้วเนี่ย
อ๋อขออนุญาตระยองครับ
วู้
เสียเรือ
โซภาครับ
สมุทรปราการ
เอ้า เฮ้ย โอ้โห